โอ้ยแข็งเกเรอยู่ โอ้ บ่คือบ่คือ เต้นก็บ่งามคือเขา อุ้ย กูกลับไปเอาของอยู่บ้านคราวเดียวกลับมาฮอดร้านฮะ แหม เต็มโต๊ะเลยว่ะอีแววมึงสั่งอีหยังมานั่นน่ะแวว ฮะ สั่งอีหยังมาหลายปานนั้นเดี๋ยวแวว
ก็ไม่รู้
ฮะ ไม่รู้อีกแล้ว
กำลังจะแกะดูเนี่ยอะไรมั่ง
โอ้ เอาอีกแล้วโอ้ย สุดยอดเลย
อะไร
สั่งอิหยังมาอีกแล้วแวว
ไม่รู้
ฮะ ไม่รู้สั่งจนไม่รู้
ใช่
สั่งจนไม่รู้ว่าสั่งอะไรมา